สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่อินทผลัมชัยภูมิไร่เดือนอร่ามนะครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็อัดวิดีโอให้ดูเห็นไหมครับว่า ต้นนี้มีทั้งหมดแปดทลายเห็นไหมครับ เริ่มออกหามแล้วสีแดงแล้วครับ เพราะว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็สามารถที่เก็บได้แล้วนะครับว่าลูกสีแดงจะกลายเป็นสีคล้ำนะครับ อันนี้แหละก็คือ ต้นเนี้ยคือการ ทานกินผลแห้งนะครับ กินผลแห้งนะครับ แล้วลูกสวยงามและดกมากเนี้ยก็คือแปดทลายนะครับ ก็น่าจะพวงหนึ่งน่าจะเฉียดเฉียดสิบกิโลนะครับ น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบ กิโลนะครับ ต้นเล็กๆเองครับ ต้นนี้ประมาณโดยค่าเฉลี่ยแล้ว ยังไม่ถึงสามปีด้วยซ้ำไปนะครับ ดก แล้วก็ดูสิครับ ถึงแม้แต่ลูกเขาดก ฝนตก สองสามวันนี้เขาก็ยังไม่สลัดลูกเห็นไหมครับ ถือว่าความอุดมสมบูรณ์ของเขาเนี่ยสูงสุดมากที่สุดนะครับ ดูสิครับ สวยงามไหมเขาฝากไว้นะครับ